โอเคผมได้ละ 1 2 3 4 5 6 7 8 6 Brawler 2แอดมิน2 defense 2แฮกเกอร์ได้ละตัวหน้าเยอะมาก มาแล้วเรา Brawler ของเรา มาแล้วว่ะ Statikk Shiv มาแล้วว่ะแต่อยากได้ตีกระจายก่อนผม priority ตีกระจายว่ะดูจากทรงละ priority ตีกระจายเฮ้ยถ้างั้นเราหยิบแฮกเกอร์เคสได้นะเพราะเรามีแฮกเกอร์2ใช่ปะคือเราเล่นเชนกับไพแล้วพอเราหยิบแฮกเกอร์เคสอ่ะมันจะกลายเป็นแฮกเกอร์3แล้วพอแฮกเกอร์3อ่ะคนขี่ม้าจะได้โอมิแวมด้วยซึ่งผมเอา
Nakama.
Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง สามารถเติมผ่านได้ทั้งเว็บไซต์และ Line at Richman Shop ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะ มีบริการเติมเกม LOL บน PC เพียงใช้แค่ Riot ID หรือจะซื้อบัตร Riot Card ผ่านทางเว็บไซต์ก็สะดวกรวดเร็วถูกกว่าเติมเองแน่นอน และบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมให้บริการแล้วที่ Richman Shop ซึ่งผมซื้อครับเนี่ยพอแฮกเกอร์2อ่ะ คนขี่ม้าจะไม่ได้โอมิแวมเห็นปะตัวแฮกเกอร์จะได้โอมิแวมแต่ถ้าแฮกเกอร์3อ่ะ คนขี่ม้าจะได้โอมิแวมอีก 10% สครอมเบิลคนขี่ม้ากับคนที่เป็นแฮกเกอร์ ถ้างั้นตาแฮกเกอร์ผมควรให้ใครวะ ให้ไลเว่นได้ เอาไปดูดเลือด Warwick เป็นแฮกเกอร์ไม่อะ Warwick เป็นแฮกเกอร์ไม่ค่อยคุ้มปะ Warwick เป็นแฮกเกอร์ก็จะกลายเป็นว่า Warwick จะมีโอมิแวม50%เหรอ ให้ Warwick เป็นเอาดูดเลือดไปทำอะไรอะ คือคำถามผมถามเสมอ Warwick เอาดูดเลือดไปทำไมในเมื่อฆ่าไม่ตาย get ปะแบบดูดเลือดทำไมอะ มึงฆ่าเขาไม่ตายอะปัญหาคือมึงฆ่าเขาไม่ตาย ปัญหาไม่ได้อยู่ที่มึงดูดเลือดเก่งไหมมึงดูดเลือดเก่งแล้วเพื่อนแต่มึงฆ่าให้กูหน่อย เจอคนเล่น Quick Draw 3เกมติดแล้ววันนี้มัน buff มาไงของวันเนี้ย Quick Draw Quick Draw 4แม่งแรงชิบหายแต่ไม่ลองไม่รู้ ก็น่าสนใจอยู่นะ Warwick แฮกเกอร์แฮกเกอร์5นี่เท่าไหร่ 80% แฮกเกอร์5คือดูดเลือด 80%นี่ที่โคตรบ้าเลยดูดเลือดแบบบ้าระห่ำถ้า Warwick เป็นแฮกเกอร์ก็ต้องมีตีกระจายอ่ะไอ้ผมชอบตีกระจายมากเลยวะเมื่อกี้เล่นเล่นไปตาเดี๋ยวรู้สึกว่าตีกระจายนี่คือสิ่งที่แบบคือสิ่งที่ว้าวซ่าสำหรับ Warwick มาก ดูดทีเต็มหลอด <laughs> อย่างน้อยเวลาอยากเล่นตัว 4 บาทนะครับ augment แรกไม่เป็นฮีโร่ก็สบายใจ อันที่ 2 ยังเป็นฮีโร่เราก็ยังแบบไปเล่นอย่างอื่นได้อะไรเงี้ยแบบหยิบวายซับอะไรเงี้ยได้เลือดเยอะ something ตีกระจายตันเวทตันเวทชานเวทชานเวทไอวิสเกอร์ตัวนี้เฉยๆนะ ถ้ามาเซิร์ฟจริงผมก็คงไม่ได้ไปเปิดมันไปเปิดสนามดีกว่าตัวนี้ถ้าเปิดได้ก็ถือว่าเป็นของแถมไป ตีคาชัยมีทีคาชัยมี Statikk Shiv นี่ไงนี่ไงหมัดหมัดทำเจาะได้ ไม่เจาะก็ IE เราตอนนี้เราอยากให้ใครดูดเลือด ก็ใส่แอดไปก่อนปะใส่แอดแอดได้โอมิแวมตาแฮกเกอร์มันได้โอมิแวมนะ20%ระดับที่1กล่องสนาม1กล่องวิก1กล่องวิสเกอร์ต้องมาแล้วเกินเกินแอดกำลังสแปมให้อยู่สวยถ้าเต้นมันน่ารักดีนะน่ารักตรงไอตัวเนี้ย ได้ตาอันนี้ก็ดีนะครับ ตา Riftwalker มันจะทำให้เราได้ sac ไวปกติเราจะได้ช้าเพราะเราต้องไปหาจินใช่ไหมนี่เราหาแค่ไพกับ vex มันมีเสียงเพลงด้วยนะตัวนี้เต้น ได้ยินนะมีเสียงเพลงด้วยนะเว้ย <laughs> ดึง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 อะไรก็ไม่รู้เพลงอย่างมันน้องกระโดดหยองหยองนะ ได้แอด2ดาวนะครับเน็ก2ดาว รวมร่าง ไลเว่นมาแล้วโอ้ย2ดาวทั้งบอร์ดแล้วว่ายช่าตึงจัด ผมเหลืออะไรนะอ๋อผมอยากได้ Statikk Shiv ใช่ไหมผมเห็นภาพแล้วผมจะใส่ IE Sheep แล้วก็ ลาปิทะลุนันโอ้ยพี่ชาย 5% TF อะ โอ้ my god 2% ดิ 5% เฮียอะไรวะ ตีปะตีดีสุดนะ โลไปก็ไม่รู้จะเจออะไร แต่ก็ไม่มีบอลเลอร์เล่นได้สัตว์โชว์ช็อตแอดมินก็ไม่มีดิบล็อกเกอร์ก็ไม่มี โลทีนึงอะ เชี่ย ไม่ใช่ผมต้องเลือกแอดมินก่อนนะAll Ally Dead แอดมินได้ AP All Ally Dead แอดมินได้ Attack Damage ทุกๆ 5 วิ ได้เลือดทุกๆ 5 วิ Your Team ได้ Attack Speed All Ally Dead แล้วกัน พี่เขามาวะ <laughs> พี่เขามาวะตกลงผมเลือกอะไรไปนะเมื่อกี้ เมื่อเพื่อนตาย แอดมินจะได้ Attack Damage เพิ่มเติม มาวะโลทีเดียวมีอยู่จริงวะรอบหน้ามา2ตัวครับ <laughs> เก่งเกินนะดิผมไอไปเลยปะไอไปเลย แล้วก็เหลือเชน พอเราได้เชนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ เราได้เชนเนี่ย Warwick ก็จะได้โอมิแวมจากการขี่ม้าด้วยนะครับ Warwick ขี่ม้า Quicksilver จำเป็นไหม ไม่รู้ว่าอันนี้เล่นรอบที่2อะส่วนตัวผมมองว่าไม่จำเป็นอะผมเหลือ Statikk Shiv อะธนู หยิบธนูไปก็ได้ Statikk Shiv เลยแล้ว slam เลย แล้วเล่น win streak ยาวๆ เพราะจอเกาะเราไม่มีหมัดเนาะเนี่ยมา วู้ได้ละตีกระจาย IE เจาะเกาะเอ้ยตีกระจาย IE Statikk Shiv จริงๆผมเชียร์เจาะเกาะมากกว่านะ แต่ว่ามันไม่มีหมัดมันไม่มีอะไรแล้วอะก็รีบ slam ไปเลยดีกว่าไหนๆเราก็กระโดดล้วงหลังไปแล้วด้วยเทียบไพ่เขาก็สุ่มได้นี่จังเลยนะ <laughs> ไพ่ก็สุ่มได้ธงอย่างเลยนะ ดีมากดีมากไพ่ I look really good today อะจริงๆเราเอาเลเซอร์ออกได้นะณตอนเนี้ย แต่ว่าเกียร์โอมัน2ดาวก็ไม่เป็นไร full build Warwick ผมมาละ วุ้ม ไม่อะแล้วกูตี MF ก่อน แตกเลยไม่ต้องแคส MF โดดไปหาไอเลียวต่อไอเลียวตาย โดดหาไคสะแตกหมดด้านหลัง โอ้โห ฟับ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 ผมข่วนดังฟับ แล้วผมข่วนดังฟับเอาไว้สุดท้ายเราต้องหา Warwick อยู่ดีเนาะ แฮกเกอร์ 8.5 เหมือน 8 ไหม ไม่เหมือนครับแฮกเกอร์เซต 8.5 คนขี่ม้าจะได้โอมิแวมด้วยครับ แต่ต้องเป็นแฮกเกอร์ 3 ขึ้นไปนะ ต้องเป็น 3 ขึ้นไปเห็นปะแฮกเกอร์ 2 คนที่เป็นแฮกเกอร์ได้โอมิแวม 20%แฮกเกอร์ 3 คนที่เป็นแฮกเกอร์ได้โอมิแวม 30%และคนที่ขี่ม้าได้อีก 10%เนี่ยนะมันจะเขียนนะแอนเห็นนะอันเก่าคนขี่ม้ามันไม่ได้โอมิแวมมาเลยเพิ่ม แล้วผมตีไลเว่นไลเว่นโดนข่วนตายข่วนต่อข่วนตายข่วนต่อ ตีแซกข่วนตายข่วนต่อข่วนตายข่วนต่อ ตีไพ่ข่วนตายข่วนต่อ โดดไปข่วนต่อ Player Warwick ว่ะผม player Warwick ป่ะครับเนี่ยที่หนึ่งนี่เล่นอะไรอะออกฟอร์ดอนิมาได้ตาออกฟอร์ดแล้วก็ออกฟอร์ดมายืนก็ได้ MF ไว MF ของโกงได้สัตว์ที่เหลือก็ ของ support ไม่ก็ของแทง เวล7ผมลงอะไรได้อะ ยาโสต้องไปแล้วนะก็คือ4 5 6ขอบคุณมากนะยาโสที่มาส่งชั้นถึงตรงนี้ขอบคุณนายจริงๆมาละบอร์เดอร์6ขาดเชนอะเพื่อ8ลงเชนครบแล้วครับพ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 ับล้มหมดพับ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  นี่ไง เฮียแล้วปิดแบบตัวกูแทบไม่ตายสักตัวตัวผมอยู่ครบกันอย่างหมด ลงเชนเราจะได้ Defender กับเลเวนด้วยนะเฮีย no augment ว่ะต้องชิลป่ะชิลผมว่าชิลยื้อ Warwick ว่ะชิลดีสุดเลยเพราะ Warwick เป็นตัวแบบ last shot แทบจะตลอดเลย40 บาทขึ้นเวลได้แล้วแต่ว่าตอนนี้ขึ้นเราลงอะไรได้ไม่มีไม่ขึ้น ลงอะไรไม่ได้หาทูมเลเซอร์เดี๋ยวไปหาไอ้นี่ไงชื่ออะไรวะปื้ม มอเตอร์ไคเซอร์มอเตอร์ไคเซอร์ไปโอ้ยตรงนี้โดดไม่โดนนะเด้อ้าวโหนี่โดดไม่โดนได้ไงเนโกะแตกตีจันหน้าต่อ จันหน้าแคสลมเชื่อลอยอีกแล้วภาพเดียวกับเซตนินจาเลยแต่ชอบโดนจันหน้าลอยก่อนที่จะได้แคสต่อ ควร ยี่ตายแต่ยังเหลือตัวหน้า ยังเหลืออยู่ โอ้ยไม่ไหวแค่ติดแอนนี่ถ้า2ดาวน่าจะไหวชิว พี่เฉินไปไหนวะผมหาพี่เฉินไม่เจอ นี่ขึ้นเวลมาเพื่ออยากได้ Warwick 2ดาวไวๆนะ Warwick 2ดาวไวก็น่าจะต้องปล่อยขึ้น9แล้วก็ดู something อย่างอื่นต่อคนไรเว้นไอ้ควรเวนไม่ใช่ไม่ตายแต่แม่งตาย ถ้ามึงไม่ตี MF ต่อไว้ MF ยืนอยู่ใกล้ๆไม่ตีต้องมานั่งตีแอนนี่สัตว์ เลือดร้อยนี่นา เลือดร้อยนี่นาหือ เลือดร้อยนี่นะเลือดร้อยก็โดนเลือดร้อยก็โดนไม่มี Warwick ในนี้ด้วย ของแท้งไลเว่นนะครับเสื้อช็อตเหรอวะมีรีเดมเลยปะแบบอยากหยิบรีเดมไปเลยไม่รู้หยิบปูไปใช้แทนป๊อปปี้เอาตังค์ที่ตีเอนนี่เพราะหมาป่าอยากตีหนูน้อยหมวกแดงครับ <laughs> วู้ ผ้าขาวมี ผ้าขาวมีแปลว่า <laughs> ผ้าขาวมีพี่เขามาของดาวละไม่เหมือนเกมเมื่อกี้ละ ทำมาได้2ดาวเปอร์เซ็นต์ AD เยอะขึ้นนะเป็น480ความเป็นแวมเท่าเดิมคือ skill แรงขึ้นเลือดเยอะขึ้นแต่ว่า ทุกอย่างเท่าเดิม บบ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 ช่อแคทบอยมันเล่นไงให้มันไม่เก่งวะ <laughs> แต่เราแค่บอยเล่นมันก็เก่งแหละมันก็ได้ที่2ของมันอะหมายถึงว่า top 4อะนี่ไงไอ้นี่แทนเชนได้นะนี่ผมว่า Baller 6คือ key con วะ key con คืออะไรวะ คือ key อะคือ key หลักอะบอล6อะบอล6ที่ส key หลักเวล8มี2ภาพครับไอ้เวล9มี2ภาพแอดมิน4ไอ้นี่3แล้วก็ คามิล4ถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนบอร์ดแล้วก็นะโอ้โหแล้วโดดจ้วงหาเอสเรียว แตกนะครับ ที่ผมมองว่า Warwick Hacker น่ากลัวกว่าเซตนินจาแฮกเกอร์อีกนะ แบบความรู้สึกที่โดนอะ เพราะเวลาผมเล่นแล้วผมโดนแล้วผมรู้สึกว่าแบบตัวเชี่ยนี่แม่งอะไรวะเนี่ยดูดิแบบเวลาคุณโดน Warwick Hacker น่ากลัวมากเลยนะเว้ยโดดไปล้วงถึงที่อ่ะ มันเป็น Baller ด้วยไงเลือดแม่งเยอะเลยแม่งฆ่ายากเซตมันกากครับไม่มีอะไรหรอก เซตเป็นแค่ duelist ไง duelist เลเซอร์ไอ้เหี้ยแม่งเป็น Baller ถ้าจะบอกว่าเป็น Baller ก็ใช่เลือดมันเยอะไงเลือดเยอะแล้วมันเลือดเยอะอ่ะแล้วแบบไอ้ตัวที่โดนล้วงก็รู้สึกว่าแบบทำไมกูต้องมานั่งยิงมึงด้วยวะอะไรเงี้ยเสียเวลายิงเวท Warwick ไม่ช่วยเหี้ยเลยเลยเนาะธง Warwick ถ้าเราใส่เวทไปก็คือได้โอมิแวมเพิ่ม นี้ดีกว่ากากอย แล้วก็ <laughs> อันนี้เอาหาแล้วนะอาร์คแองเกอร์ก่อนอันนี้เอาหาแล้วอยากได้ตังค์ นี่เอาแบบอยากได้ตังค์ละ พับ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 ไอ้คอมนี้ที่ผมแพ้ไปตอนแรก ที่ผมแพ้เขาไป ผมกลับมาใหม่กับ Warwick 2 ดาว <laughs> เอ้ยมาแล้วมาแล้วพี่เฉินเนี่ยพี่เฉินลงแทนหมอนี่ก็คือเทพซ่าแล้วนะแต่เราไม่ลง <laughs> ตราบใดที่เราไม่แพ้เราก็ไม่ลง <laughs> ตราบใดที่ฉันไม่แพ้ฉันก็ไม่ลงเพราะลงไปก็ได้ Defender Tech กับไลเวนด้วยเฮ้ยอันนี้ออกแนวโลภครับ <laughs> มันชนะอยู่อ่ะทำไมอ่ะนี่ไงนี่ไงตีเข้าไปซิเวอร์ ตีเข้าไป ซิเวอร์ล้มแล้วผมตีร่างแยกซิเวอร์ซิเวอร์ล้มต่อแพนทิออน3ดาวก็ล้มเหลือเมาไพ เมาไพที่ไม่มี augment แบบมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะนี่ไงลีซินก็ไม่เท่าไหร่แล้วกัดหมดตบ พับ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  นี่ได้ตาละ3 บาท4 บาทเฮ้ยคามิวคามิวคนดู คามิวแทนใครวะหมายถึงว่าผมจะซื้อแทนใครก็เราเล่นแอดมิน4ได้ แทนจันน่านั่นแหละ เลิกวีคแล้วครับ <laughs> ใครจะไหวกับมอไฟเมื่อวานอันนั้นมันออกเป็นแบกไงเฮ้ยดูลิสเท่าไหร่ดูเอลิส8นายถึกขึ้น 20% อย่างนั้นหรือ ฉันขอข่วนเคลก่อน แล้วฉันซัดเคลเคลล้มฉันซัดยาสุโอต่อ ตียาสุโอตียาสุโอข่วนยาสุโอล้มตีตีตีข่วนข่วนไอสัตว์ TF แรงเกิน อันนี้เรา position น่าจะไหวอยู่ครับ เราต้องโดดหา TF เดี๋ยวไม่จริงๆแค่เปลี่ยนเชนลงก็น่าจะเก่งแล้วแล้วเราได้ Defender ด้วยเฮ้ยนี่ไงมอเตอร์ไคเซอร์ไมเซอร์ได้นั่นอะชื่ออะไรวะได้เลเซอร์อะแล้วก็ไปลดเกาะกับตันเวทอะผมว่าหมอดผมว่าหมอดผมว่าพี่หมอด คุย พี่หมอดไปแล้วเพื่อช็อตอีกสักอัน จะขึ้นไม่ได้แล้วผมไม่เล่นแอดมินเนาะ ถ้างั้นแอดมินไม่จำเป็นปะภาพนี้น่าจะเก่งกว่าให้ใครแกเอาดีสปาร์กอะ แค่ผมลืมเอาไพ่ไปยืนหน้า ฮันแน่ หนีไปไหน เอ้าแล้วไม่เออกอดกระโดดไป <laughs> ยืนผิดจุดโทษโทษโทษ โทษโทษโทษ เออกอดกูกระโดดไปซะแล้ว <laughs> ผมย้ายม้าผิดจุดโอ้ย เออกอดกูกระโดดไปแนบหน้าเลยสัตว์ขึ้นไปได้แหละ เฉินครับลงเฉินลงไปทีนี้เราก็จะได้โอมิแวมเยอะขึ้นนะครับ มันต้องย้ายม้าไม่ใช่หรอต้องย้ายใครทำไมผมย้ายม้า อ๋อถ้าเกิดติดเออร์กอดมันก็จะเป็นภาพนี้ นี่มัน super infinite super infinite ทีม เชียนไป super infinite นี้น่ากลัวนะถ้าได้ augment มาไฟแบก เชี่ยผมแพ้ว่ะซิเวอร์มัน3ดาวอะแล้วเราโดดผิดฝั่งเชี่ยวอลเริ่ม weak แล้วว่ะ วอลผมเริ่ม weak ละ top four top four ครับน้องๆใครจะมาวอล weak วอล work อะไรผม top four เดี๋ยวขายเออร์กอดนะครับหา มอเตอร์ไคเซอร์ลงเหมือนเล่น Warwick เพื่อเอาที่3ที่4เงี้ยวะ ไม่ใช่ตัวละคร4 บาทเลยนะเว้ยไม่ที่1ที่2ให้กูหน่อยเหรอ3 4มันดูกระจอกงอกงอยมากเลย cast อีก cast อีก cast เพื่อปั๊มตังค์ ได้ cast เดียวธงอีกสักอัน
Bringing you the most accurate weather. Violence to end violence.
อาร์คแองใครอะ อาร์คแองเชนแล้วกันเพราะว่าเชนเวทเยอะจะ stand united แล้วให้เพื่อนเยอะ ที่เหลือตีกระจายกันนะวะ ผมอยากถอดของแจ็คเลยวะ เป็นแจ็คตีกระจายกันหนึ่งนะ คนนี้อะไรอนิมาเอ็มเอฟ ควรมัน ลุก ควรมันลุก ควรมันลุก ปับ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  ตีเร็ว 2.09 นะครับบอบิก เฮ้ยมาแล้วมอเดอร์ไคเซอร์ มอเตอร์ไคเซอร์มอเตอร์ไคเซอร์มอเตอร์ไคเซอร์มารับธงนะครับตีกระจายใครวะ ผมรู้จะใส่ตีกระจายใครเลยอะนี่เลนิกแล้วกัน เฮ้ยรอบนี้โดดโดนเทป มาที่ดิวลิส8อะ มาอีกรอบ มาอีกรอบมาอีกรอบ มา มา ไอ้ศาสตร์ TF กูรอที่กูโดดโดนมึง โอเคความเก่งแม่งเหมือนเซตนินจาเลยครับโดดโดนเท่ากับชนะ เนี่ย <laughs> ความเก่งเหมือนกันเป๊ะ โดดโดนเท่ากับชนะ ไถ3เราโดดโดนเท่ากับชนะ แล้ว Warwick ผมขามีขี่ม้ามันเหมือนกันเป๊ะเลยคนดูไปยากจัดไอ้โดดโดนแล้วให้ชนะเนี่ย เหมือนเซตนินจาเวลาคุณเหลือ1-1เนี่ยมันโดดโคตรยากเลย เฮียเริ่มรู้เลย Warwick ขายเชนอักเองให้หมอดไม่คุ้มอยู่ดีอะถ้าหมอด2อะคุ้มมันดาวเดียวทั้งคู่อะแค่ top 2อะ แค่ top 2ผมภูมิใจแล้วนะผมภูมิใจในตัวพี่เขาแล้วนะครับผมค่อนข้างที่จะภูมิใจในตัวพี่เขานะ ชาคนดู ปืนขวานมานาซู ไม่มีอะไรดีเลยสัตว์ นั่นเป็น item ออนที่แบบโคตรโคตรพ่อโคตรแม่ weak ไอ้เหี้ยเอ๋ยอยากได้แท้งอะ ดีสุดคือมานาซูอะ ไป หลงเวนเขาเอา MF ย้ายที่นะครับเห็นปะ MF เขายืนแถว2โดนมอเตอร์ไซค์ผมทุบไปทีนึง นี่ผมติดเออร์กอดเชี่ยเออร์กอดดีไฟแอนแดน เฮ้ยแต่ MF ตาย MF ตายโดนไพ่ล้วง ยังไงอะ มันยังไงอะมันสีตึงนะเนี่ย มันสีตึงนะของเขาจบด้วยอะไรวะของเขา3ออกฟอร์สแล้วก็3แอนิมา
To serve the greater good.
ผมอยากหมอดใคร2อะไม่เจออยากได้หมอดใคร2เปลี่ยนที่ยืนหมอดปะที่ยืนหมอดตรงนี้มัน บูชิดไปหน่อย เอามายืนคือผมอยากเอาหมอดหลบ MF เว้ยอยากให้หมอดมันแคสหนึ่ง แต่มานาสตาร์ทหมอดมันเยอะนี่หว่า มีทั้งมานาซูมีทั้งอาร์คแองแพ้ละ เออเนี่ยผมขอให้สเก็ตโดน MF แค่นั้นแหละผมภูมิใจละมอเตอร์ไคอะ เฮ้ย วออะไรวออะไร วออะไรครับ ชี้ ชี้โอ้โหวออะไรอ่ะ สาด Warwick เฮ้ย Warwin ดิ Warwin วอเอครับ เชื่อ Warwick ว่ะวอ fucking วิกว่ะน้องๆ Warwick แฮกเกอร์เลอร์บอเรอร์6ถึกๆกันไปเลย เชื่อมอเตอร์ไคไปเลยวะ โอ้โหอยู่หน้า2ดาวอ่ะฝั่งนู้นอ่ะอยู่หน้า2ดาวผมไหวเหรอ ยังไม่ย้าย position นะ ลิวน่า2ดาวน่าจะเป็นปัญหาเราปะ อยู่ฝั่งซ้ายนะครับลิวน่า โอเคถ้าอย่างนี้บอร์ไคฟรี บอร์ไคค่อนข้างฟรี เชี่ยโดนกระสุน MF มอเตอร์ไคอะมอเตอร์ไคตาย Warwick หลงเวน Warwick ตีนูนู นูนูตาย ผมแพ้นะเนี่ย แพ้อะไรอ่ะ Warwick ว่ะ Warwick ว่ะพี่ผมมานะพี่ผมมานะไอ้เฮียละค้างแหละ ไม่เคยให้กูจบสวยๆค้างอีกแล้วนี่ขนาดไม่3ดาวนะครับจริงตัวแบกตัวหนึ่งเราก็ไพ่นะไพ่ก็แรงนะครับถ้าสังเกตดูดีๆ damage ค่อนข้างที่จะตึงอยู่หมาข่วน Warwin เหมือนที่เขาดูบอกนะ Warwick โดดล้วงคือน่ากลัวกว่าเซตนินจาตรงที่แค่แม่งเป็น brawler เลยเว้ยแบบตัว brawler ที่กระโดดล้วงอะ ตัว brawler ที่กระโดดล้วงมันน่ากลัวมากเลยนะเว้ยตีไม่ตายแล้วก็ item recommend นะผมแนะนำ2ชิ้นนี้แล้วกันตีกระจายกับจอเกาะอ่ะตีกระจายจอเกาะอีกชิ้นหนึ่งแล้วแต่คุณเลยก็คือมีจริงๆแนะนำชิ้นเดียวตีกระจาย <laughs> โอเค Warwick จะมีอยู่ประมาณ4ชิ้นนี้ที่ผมชอบใช้นะเอาเป็นผมชอบใช้นะผมไม่รู้คนอื่นใช้ยังไงนะผมจะใช้ตีกระจายเนี่ย priority หลักเจาะเกาะ IE Giant Static Sheep สิ่งที่ผมพูดมาใช้ได้หมดเลยใช้ได้หมดเลยแต่ต้องมีตีกระจาย ตีกระจายเป็นตัวยืนหลักมากเพราะว่าตอน skill ตอน Warwick skill มันติดตีกระจายมันติดลูนันเว้ยโคตรดี
Just know that I got a hand that I can lend you. And it don't matter when, no, I'll protect you.